สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะที่โชว์รูมตี๋รถสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ เจี๊ยบอยู่ที่สาขารังสิตคลองสองธัญญะนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ จะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และ เจี๊ยบฝากช่องนะคะรถมือสองฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ เป็นช่อง YouTube นะคะ เจี๊ยบมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ฝากนะคะคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจรถนะคะ ฝากกดติดตามช่องรถมือสามรถรถแหมยังไม่ค่อยชินกับช่องนี้สักเท่าไหร่นะคะรถมือสองฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะอ่าในช่อง YouTube เนี้ยก็จะมีนะคะคลิปเจี๊ยบที่รีวิวรถนะคะ เป็นคันๆเป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ลูกค้าที่สนใจรถนะคะ สามารถไปดูได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบอยู่ที่ตี๋รถสวยก็เช่นเคยเลยค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ สุดคุ้มคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ร้อนแรงจัดหนักจัดเต็มในช่วงเรียกว่าเดือนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ รถของเราทุกคันนะคะ ให้ขับฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือกระบะนะคะ เราให้ขับฟรีทุกคัน ขับฟรีนี้หมายถึงยังไงนะคะ หมายถึงว่าถึงดีลค่างวดมานะคะเฮียตีนะคะ ใจดีจ่ายค่างวดให้นะคะ ภายในปีนี้นะคะ ถึงสิ้นธันวานี้นะคะ ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ ก็ จะอ่าได้สิทธิพิเศษนะคะ มาช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็พิเศษกันอีกเลยนะคะ เตรียมเอกสารมามาจองรถนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้สิทธิ์นะคะลุ้นสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้น โอ้โห เรียกว่าจองรถก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะ แถมได้สิทธิ์ลุ้นนะคะสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นเนาะก็ฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่สาขารังสิตคลองสองธัญญะนะคะรังฟิวหลังฟิวเจอร์พาร์คนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าตั้งต้นจากฟิวเจอร์พาร์คนะคะ ก็มาทางเส้นรังสิตนครนายกนะคะ สังเกตคลองสองนะคะ โชว์รูมของเราจะอยู่ติดกับตลาดพระรูปเลยนะคะ ก็สังเกตป้ายสีน้ำเงินนะคะ ใหญ่ ๆ เลย และรถของเรานะคะ ทุกคันนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ที่เจี๊ยบเคยไลฟ์สดหรือว่า preview ให้ดูกันเนี่ยรถของเรานะคะ มีการรับประกันที่สุดคุ้มเลยอย่างที่บอกนะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะได้รถดีแน่นอน ฉะนั้นเราระบุในสัญญาให้ลูกค้าชัดเจนครบถ้วนหมดทุกอย่างนะคะ ว่าซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าลูกค้ารับรถไปเข้าศูนย์ไปตรวจเจอนะคะ ว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่ไม่แท้มานะคะ เรายินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ฉะนั้นลูกค้าอุ่นใจนะคะ ว่ารับรถไปแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเกิดไดชาร์จไดสตาร์ทเสียขึ้นมานะคะ จะต้องเอารถมาจอดซ่อมนะคะ เราฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นอกจากนี้ถ้าคนรถของคุณลูกค้าเนี่ยจะต้องจอดซ่อมนะคะหนึ่งวันหรือสองวันนะคะ เราก็มีเงินชดเชยให้ ให้คุณลูกค้าเป็นรายวันกันอีกเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีบริการฉุกเฉินนะคะ ที่เป็นแพ็กเกจเสริมซื้อให้คุณลูกค้านะคะคำนึงดูแลและห่วงใยนะคะ ตลอด หนึ่ง ปีนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ครอบคลุมทั่วประเทศเลย ขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะ เรามี service นะคะ บริการไปปะยางไปเติมน้ำมันนะคะ บริการรถยกรถลากรถสไลด์ทั่วประเทศเลย ฉะนั้นอุ่นใจไปอีกเหมือนมีช่างนั่งติดรถไปก็ว่าได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาชมรถนะคะว่ามีรถสวยๆคันไหนที่ถูกใจนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตนะคะ แต่ถ้าติดเครดิตนะคะเจี๊ยบแนะนำให้หาคนกู้ร่วมมานะคะ ก็ง่ายๆออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน หรือจะโทรมาสอบถามปรึกษากับเจี๊ยบก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาชมรถไปแล้วก็ชี้แจงเรื่อง เงื่อนไขการออกรถไปในตัวเลยเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่เบื่อกันไปะ ก็นอกเหนือที่เจี๊ยบพูดไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ หลักเกณฑ์ของเราเนี่ยคือ ลูกค้าเนี่ยต้องมีรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ เจี๊ยบยกตัวอย่างค่างวดคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ ก็วันนี้ลูกค้าได้สิทธิพิเศษนะคะ ขับฟรีค่างวดเดือนอ่าภายในปีนี้นะคะ อยู่ที่ หกพัน บาท ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ ถึงสิ้นธันวานี้ ฉะนั้นนิสสันคันนี้ นิสสันมาร์ชคันนี้ก็คือลูกค้ามีรายได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของมาร์ชคันนี้ได้แล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลยมีรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ ถ้าไม่ถึงก็หาคนกู้ร่วมมานะคะ ใครก็ได้ที่เป็นพ่อแม่ลูกสามีภรรยานะคะ พี่น้องเอามากู้ร่วมนะคะ รวมรายได้ก็ออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ และรถของเรานะคะ วันรับรถส่งมอบรถเนี่ยก็ฟรีประกันภัยภาษีพรบให้คุณลูกค้าครบถ้วน แล้วที่ สำคัญที่สุดเลยช่วงนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ คุณลูกค้าที่เข้ามายื่นยื่นอ่าเตรียมเอกสารเข้ามามาจองรถนะคะ ก็ได้สิทธิ์ลุ้นทอง โอ้โห เรียกว่าสุดคุ้มมากๆเลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เจี๊ยบก็แนะนำเลยช่วงนี้นะคะกำลังมองหารถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือว่าปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนปีไหนนะคะ รุ่นอะไรนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยเนาะอ่ะวันนี้นะคะ เปิดตัวกันด้วยรถเก๋งนะคะ เป็น Eco Car Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ปีแบบใหม่มากๆเลย คันนี้เดิมๆนะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เหมือนป้ายแดงเลย คันนี้เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานให้หมดเลยนะคะ สีขาวนะคะ คันนี้ก็หน้าจอเป็น ดี วี ดี นะคะ พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันนะคะ คันนี้ระบบเกียร์ออโต้ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ก็แอททาร์คันนี้เรียกว่าเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ เพราะว่าไมล์น้อยมากๆ และพิเศษนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท คุณลูกค้ามีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆ แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้นนะคะ สร้อยคอทองคำฟรีอีกหนึ่งเส้นนะคะ มาช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ง่ายๆกันเลย หรือว่าจะเป็นเซียสนะคะ รถเล็กแต่ว่าบอดี้ใหญ่ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเซียสคันนี้อ่ะพิเศษล้อแม็กให้นะคะ ที่แน่ๆ ได้แม็กสวยๆไปเลยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะคันนี้ คันนี้เหมือนป้ายแดงเลย เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถเซียสคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้ามีรายได้ สอง เท่านะคะ คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของนะคะ ไม่ติดเครดิตออกรถฟรีดาวน์นะคะ ได้แล้วสำหรับเซียสสีขาวคันนี้นะคะ ปีใหม่โฉมใหม่เลยนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่น กิโล เก้าหมื่น หรือ เก้าพัน เมื่อกี้ตาลายหรือเปล่า ขออภัย เก้าพัน กิโล เก้าพัน กิโลนะคะ อ่ะ ให้ดูภายในนะคะ หน้าจอ ดี วี ดี นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ แต่ว่าพิเศษเลยเป็น อ่ะ เบาะผ้าสีดำล้วนนะคะ คันนี้ มีความปลอดภัยแบ็คคู่หน้าให้พร้อมเลย แต่ว่าพิเศษเนี่ยได้ล้อแม็กนะคะ สวยๆไปเลย แล้วก็สเกิร์ตสปอยเลอร์หลังรอบคันให้ด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ไม่ติดเครดิตนะคะ ทำงานโรงงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับเงินผ่านบัญชีถึงไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของเซียสคันนี้ได้แล้วนะคะ หรือว่าทุกอาชีพนะคะ ที่มีประวัติการผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์เป็นเจ้าของเซียสคันนี้ได้แล้วนะคะ ส่วนอาชีพอื่นๆนะคะ ที่รับเป็นเงินสดนะคะ อาชีพอื่นๆที่รับเป็นเงินสดเนี่ยก็จะแนะนำนะคะ หมายถึงว่าลูกค้ารับเงินสดเนี่ยแล้วไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะ ก็เรียกว่าประวัติใสเนาะ รับสดประวัติใสเนี่ยจะแนะนำนะคะ มีงบดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีเครดิตรับสดนะคะ แต่ว่ารับเงินผ่านบัญชีเนี่ยมีสลิปเงินเดือนนะคะ ก็เป็น สี่ กลุ่มนะคะ อ่า ข้าราชการพนักงานโรงงานบริษัทรัฐวิสาหกิจเนี่ย รับเงินผ่านบัญชีมีสลิปเงินเดือนแน่นอนค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ได้แน่นอน แล้วก็รับโปรโมชั่นขับฟรีไปง่ายๆเลยนะคะ ฉะนั้นใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ เข้าเงื่อนไขตามหลักเกณฑ์นี้นะคะ มาเลยค่ะ เตรียมแค่เอกสารมาเท่านั้นนะคะ วันนี้ อ่า เมื่อกี้เซียสไปแล้ว แอททาดไปแล้วนะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ คันนี้ Accord เข้ามาใหม่นะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไร อันนี้เข้ามาแบบว่าสดๆร้อนๆเลย ให้ดูดูไปก่อนว่า โฉมไหนจำได้ไหม อ่ะ รู้ว่าเป็นรถเข้ามาใหม่ พอดีจะไม่ได้เอา iPad มา อ่ะ ให้ดูภายในดีกว่า ภายในนะคะเป็น โอ้โห เรียกว่าหรูหรากันเลยทีเดียวนะคะ ภายในก็หน้าจอเป็น ดี วี ดี ให้นะคะ ตามสไตล์ Accord เลย เรียกว่าคอนโซลล่างเนี่ยหรูหราด้วยลายไม้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ ความสะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ cruise control ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังยังดูสภาพใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ฮะ ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ คู่หน้าไหม อ่า ปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้ด้วยนะคะอ๋อ มีปุ่ม push start ให้ด้วย เรียกว่าครบคันเลยนะคะ คันนี้สำหรับ Accord คันนี้ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ สามารถฝากเบอร์หรือโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบเช็คราคาให้นะคะ ที่แน่ๆนะคะ วันนี้ได้ขับฟรีนะคะสำหรับ Accord คันนี้นะคะ โห สวยมากๆ หรือว่าจะเป็นสายกระบะนะคะ วันนี้ทุกคันเลย คันนี้ยังอยู่นะคะ ตามหาเนื้อคู่อยู่นะคะ Isuzu ใหม่นะคะ เป็นปี สิบเก้า เลย ยกสูงคันนี้นะคะ คันนี้ก็ให้ขับฟรีเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะคะ หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ เป็นอ่าผ่อน คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ราคาขายเนี่ยเราขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ฉะนั้นค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ในปีนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องผ่อนนะคะ เฮียตีใจดีนะคะ จ่ายค่างวดให้ ถึงดีลค่างวดนะคะ เราจ่ายให้ส่งสลิป ส่งสลิปนะคะ ให้ลูกค้าเลย ว่าเราเนี่ยจ่ายให้นะคะ ถึงสิ้นธันวานี้เรียกว่าโปรนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มจ่ายให้จริงนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถที่ตี๋รถสวยนะคะ คันนี้เหมือนป้ายแดงเลย ไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะสำหรับ Highlander คันนี้อ่ะให้ดูภายในหน่อย คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ เครื่องเล่นก็ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ก็พิเศษนะคะ ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ รถยังดูใหม่และสวยเป็น smart cab นะคะ คันนี้ ตัวยกสูงนะคะ ใครหาอยู่นะคะ ตอนนี้ให้ขับฟรีแล้วนะคะ ค่างวดไม่ต้องจ่ายเลยสำหรับปีนี้ หรือว่าจะเป็น X Series คันนี้นะคะ ก็หาเนื้อคู่อยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้ในช่วงนี้นะคะ ขับฟรีไปเลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะ เรียกว่าไม่ต้องใช้เงินในการออกรถกันเลยทีเดียวนะ ถ้าไปป้ายแดงเนี่ย คุณลูกค้าก็ต้องมีเงินดาวน์เนาะอยู่ที่ สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แล้วแต่อาจ เขาเรียกอะไรนะแล้วแต่รุ่นเลย <laughs> ป้ายแดง ก็ที่แน่ๆนะคะ วันนี้นะคะได้ขับฟรีนะคะ จองรถจากไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องใช้เงิน แถมสิทธิ์นะคะ ได้ลุ้นสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้น ใครจะได้ไป เดี๋ยวเราติดตามกันเลยนะคะ คันนี้ X Series เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นตัว อาร์ แซด คันนี้เป็น Highlander นะคะ ก็พิเศษเลยล้อแม็กสวยๆให้นะคะ ก็คันนี้ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ปีนี้ไม่ต้องผ่อนเช่นเดียวกันค่ะ ไว้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ คุณลูกค้า หรือว่าจะเป็นสายวีโก้นะคะ ทั้งหลายแหล่นะคะ จะสายไหนๆนะคะ Mazda อ่ะวันนี้มาเปิดตัว Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ประตูนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอ่า Mazda อยู่นะคะ คันนี้ สี่ประตู บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะ อ่าป้ายยังไม่มี ก็คันนี้ให้ขับฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ขออภัยป้ายหลังไม่มี
ก็ได้หรือตัวเตี้ยตอนเดียวก็ได้หน้าสวยดิ
ตัวเตี้ย
นี่สีขาวอะ
อ่ะหรือว่าจะเป็น ดี-Max ตัวเตี้ยคันนี้นะคะ พิเศษล้อเวลให้นะคะ สวยๆเลย คันนี้ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ และไมล์เนี่ยน้อยมากๆเลย ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ พิเศษได้ล้อสวยๆไปนะคะสำหรับ ดี-Max คันนี้นะคะ ดี-Max คันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำ แต่ว่าพิเศษอยู่ที่ไมล์นะคะ สามหมื่น กิโลนะคะ วิ่งน้อยมากๆเลย รถของเราทุกคันเป็นไมล์แท้นะคะ ดูเชฟหน่อย เชฟสี่ประตูคันนี้เผื่อมีลูกค้ากำลังมองหาเชฟสี่ประตูออโต้อยู่นะคะ คันนี้ก็เข้ามาใหม่เลยนะคะ อ่ะให้ดูภายในกันนะคะ พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันนะคะ เบาะผ้านะคะ คันนี้หน้าจอ ดี วี ดี นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ให้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหาเชฟสี่ประตูออโต้อยู่มาแล้วนะคะ วันนี้ให้โปรโมชั่นขับฟรีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเชฟคันนี้นะคะ ยกสูง มีคันไหนอีกที่เข้ามา
ดูด้านหลังไหมพี่มันไม่ใช้เน็ต
เออมา
เดินไปได้
วีไม่ว่าจะเป็นวีโก้แคปสี่ประตูยกสูงนะคะ ตัวเตี้ยตัวธรรมดา เรามีหมดนะคะ หรือว่าจะเป็นเชฟโคโลคันนี้นะคะ ก็สวยๆเลย รอเจ้าของอยู่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็คันนี้ราคาพิเศษนะคะ อยู่เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับเชฟคันนี้ ใหม่มากๆนะคะ คันนี้รู้สึกจะไม่น้อยมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันเลย มาช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ติดต่อเจี๊ยบได้เลยนะคะ ได้สิทธิ์ลุ้นทองคำอีกหนึ่งเส้นนะคะ วันนี้อากาศดีเดี๋ยวเลยเดินพาพาเดินชมรถแบบข้างหลัง แถวนี้นะ อันนี้จะเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ Mazda สีดำคันนี้นะคะ Mazda สองนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็เซียสสีดำอ่ะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ เดี๋ยวรถรอเข้าศูนย์เสร็จแล้วจะมาให้ชมกันนะคะ Mazda บี ดี ห้าสิบ นะคะ สำหรับแคปยกสูงคันนี้นะคะ Accord คันนี้ปี ศูนย์แปด นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นรถปี ศูนย์แปด สำหรับลูกค้าที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ได้ขับฟรีเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้โน้ตมัด ล้อสวยมาก คันนี้มัดนะคะ สีดำปี สองพันยี่สิบ ปีใหม่มากๆเลยนะคะ รุ่นตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ไมล์เพียง สามพัน กิโลนะคะ เหมือนป้ายแดงเลย พิเศษล้อนี่ได้ล้อสวยมากๆเลย ล้อขอบ สิบห้า นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ที่แน่ๆวันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ มีรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สำหรับมัดสีดำคันนี้นะคะ เพราะค่างวดเนี่ยผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้ามีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มาออกรถฟรีดาวน์นะคะ แถมได้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ไปเลย และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลย มาที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ คุณลูกค้าได้ออกรถฟรีดาวน์ วันรับรถก็ประกันภัยภาษีพรบครบถ้วนเลย Honda Freed คันนี้ก็ยังใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ใช่ มีฟีดอยู่ข้างใน
อันนี้ของพี่หนิง
มีคันไหนอีกเอ่ย อันนี้ยาริสก็เข้ามาใหม่ อ่ะ อันนี้ให้ดูไปก่อนนะว่ารถเนี่ยมีเข้ามาใหม่นะคะ เผื่อคุณลูกค้าเนี่ยที่กำลังมองหารถในใจอยู่นะคะ อ่ะ ก็สามารถชมได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรถเข้าศูนย์เช็คสภาพแล้วจะมาชม จะมาชม พามาชมให้อีกทีนึง <laughs> อันนี้ตัวใหม่นี่ <laughs> อ่าไททันตัวเตี้ย รถปีใหม่เลยนะคะคันนี้ อ้าว เพิ่งเข้ามาเลย อ่า ให้ดู ใครที่กำลังมองหานะคะ ไททันตัวเตี้ยนะคะ อ่า โฉมใหม่ล่าสุดเลย โอ้โห ไฟนี่แบบอลังการงานสร้างมากเลย อืม สีก็สวยนะคะ รถปีใหม่มากๆ ให้ขับฟรีไปเลยนะคะ คุณลูกค้าที่เข้ามานะคะ สามารถมายื่นจองรถนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ และที่สำคัญได้สิทธิ์ลุ้นทองคำอีกหนึ่งเส้น อ่ะ วันนี้ก็
จบตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว วันนี้ก็ให้ดูรถที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็รถทุกคันเนี่ยเราให้ขับฟรีนะคะ ทุกคันเลย ขับฟรีหมายถึงว่าเราช่วยจ่ายค่างวดให้คุณลูกค้านะคะ ถึงสิ้นปีนี้นะคะ หมายถึงเดือนธันวานี้ หกสาม นะคะ แล้วปีหน้าคุณลูกค้าก็จะเริ่มจ่ายค่างวดปกติอยู่ที่มกราหกสี่นั่นเอง ฉะนั้นค่างวดของคุณลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้าก็ไม่ต้องควักเงินจ่ายนะคะ ในสำหรับปีนี้เรียกได้ว่าสุดคุ้มมากๆเลยสำหรับในยุคช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาจองรถจัดไฟแนนซ์ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษนะคะ พิเศษเลยอย่างที่อ่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีมา ฉะนั้นสิทธิพิเศษนี้ซึ่งคุ้มมากๆเลย คุณลูกค้าที่เข้ามาก็จะได้ลุ้นอีกเนาะสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ โปรที่โชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามคลิปเจี๊ยบมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ จะมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ รถมือสองฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ